ลบหัวมาแน่เด้อลาลอยมาลอยมานานอีกแน่ คิดฮอดหลายคักเหลือเกิน คิดฮอดเมียเพิ่นเคยส่งสายตา take care ยามยิ้มให้ใจมีแฮงคักแน่ อยากให้มา take care อีกแน่เด้อเมียเพิ่นก็ใส่นี่พี่น้องเอ๋ยจะบอกแห้งเด้อพยาบาล
บ่ให้เพิ่นได้ยินโลด
ลงซื้อ ลงซื้อ ไม่น่ามาขัดประกาศข้างๆสวยไหมสวยสิไม่สวยได้ยังไง ไม่สวยไม่รับแจ้งธนชพร ไม่น่าขัดจังหวะไม่ขัดจังหวะเบอร์รี่คิส I love you I love you เบอร์รี่คิสเบอร์รี่ไปแล้วพี่น้องไปไปพี่น้องเฮาบ่ได้ไปกำลังเครียดฟังเพลงเนี่ยหัวขวนนั่นแล้วเอาพี่บ้าเป็นหมู่เป็นจังซั่นแล้ว แม่ปูจึงเดินให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสัก